สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมในวันนี้ วันนี้ผมจะมีโค้ดให้เพื่อนๆไปเติมกันนะครับผมก็คือโค้ดทั้งหมดที่ยังใช้งานได้อยู่นะครับผมณตอนตอนนี้เลย ก็เดี๋ยวเริ่มจากโค้ดแรกโค้ดแรกนี่จะเป็นโค้ดพิเศษที่เราต้องเข้าไปทำในเว็บไซต์ของทางเกมเองนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้นะครับผมโดยเราจะได้โค้ดมาไม่ซ้ำกันก็คือเราเข้าไปมันจะมีคำว่า get solo อยู่ก็คือรับโซโลนะครับมันจะให้เราใส่อีเมลเราสามารถใส่อีเมลมั่วได้นะครับก็จะได้โค้ดโค้ดนั้นมาเดี๋ยวผมจะลองเติมให้ทุกคนดูเลยว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ U Y E สักแป๊บหนึ่ง W หนึ่ง N ก็โอเคครับผมตกลงอ่าใช้เสร็จนะครับโค้ดนี้มันจะเป็นนี่ได้รับโซโลมาเรียบร้อยนะครับเป็นตัวละครโซโลห้าดาวก็คือถ้าเราสมัครใหม่สมัครเสร็จปุ๊บเราออกแล้วเข้าเกมใหม่เราจะได้เป็นลูฟี่กับเพชรหนึ่งร้อยประมาณนี้นะครับอันนี้เพชรผมเพิ่งจะร้อยหนึ่งผมเพิ่งจะสมัครแล้วก็ทำภารกิจให้มันครบจนระบบอีเวนต์นี่มันเปิดขึ้นมาเพื่อที่จะให้เติมโค้ดได้นะครับโค้ดแรกของเราก็จะเป็นเมื่อกี้ที่ต้องไปทำในเพจของเกมเนาะโค้ดที่สองจะเป็น Free5ดาวนะครับ Free5star นี่ก็เติมเรียบร้อยถ้าขึ้นหนังสือขาวๆอย่างนี้แสดงว่าได้นะครับผมขอต่อไป Newplayer A Y E R อ่าแล้วก็อันไหนไหนไหนว่าอันนี้โค้ดอ่าโค้ดกลุ่มที่มันฉลอง I A S U R E อันนี้เป็นโค้ดโดยตรงนะครับอ่าได้แล้วก็สองศูนย์สองหนึ่งใครที่ไม่ทันนะครับเดี๋ยวโค้ดทั้งหมดผมจะแปะไว้ที่ใต้คลิปให้ละกันเนาะอ่านี่ผมจะเติมรัวๆไปส่วนโค้ดอ่ะเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับผม G R O U P กรุ๊ป ห้าพัน โอเคแล้วก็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  I A S U R E W E E K ศูนย์หนึ่งใช่ป่าวว่าทำไมมันยาวๆอ่ะใช่ด้วยอือหืออือหือหมดยังครับเนี่ยอันนี้ก็น่าจะครบสักแป๊บหนึ่งนะครับผมขอตรวจสอบโค้ดแป๊บหนึ่งว่า กลุ่ม ห้าพัน เราไปแล้ววิกศูนย์หนึ่ง Free5star ไปแล้วอันนี้ไปแล้ว Newplayer อันนี้ไปแล้วอ๋ออีกอันนึงนะครับเกือบลืมเลย อ่าโอเคได้นะครับ อันนี้ก็คือโค้ดทั้งหมดที่สามารถเติมได้นะตอนตอนนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า คลิปกับคลิปไอ้เก้าโค้ดกับโค้ดที่เป็นได้รับโซโลเนาะ แล้วก็โค้ดที่สิบนะครับจะเป็นโค้ดพิเศษ โค้ดพิเศษนี้ผมจะไม่ขอเติมรหัสไก่ ผมจะขอเอาไปเติมรหัสหลักที่ผมจะเล่นอยู่เลยแล้วกัน เพราะว่าโค้ดมันมีหนึ่ง Facebook อ่ะสามารถส่งขอน่าจะได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าส่งขอซ้ำเขาจะให้หรือเปล่า ก็คือเราต้องไป เข้าร่วมกลุ่มหลักของทางเกม แล้วก็คอมเมนต์ที่ใต้กิจกรรมนะครับ สามารถใครที่สงสัยนะครับ สามารถคลิกลิงก์เข้าร่วมกลุ่มของผู้เล่นคนไทยที่ใต้คลิปนี้นะครับ ผมจะปักหมุดไว้ในกลุ่มของผู้เล่นคนไทยที่ผมสร้างไว้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ไปทำในหมุดได้เลย จะมีลิงก์ไปหาโพสต์นั้น แล้วก็แค่กดเข้าร่วมกลุ่มนะครับ แคปภาพหน้าจอ แล้วก็ไปคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป ก็ทักเข้าไปที่ทางเพจของเกมนะครับผม ก็จะได้โค้ดโค้ดนั้นมา ส่วนโค้ดนั้นจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะไปเติมสรุปตอนท้ายเกมให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะ เดี๋ยวมาดูของรางวัลทั้งหมดนะครับ ตอนสมัครใหม่นั้น เราจะได้ของรางวัลเป็นอะไรบ้าง อันนี้ก็ดีหน่อยนะครับ หนึ่งพัน เพชร เออ อันเนี้ยที่สุ่มตัวละครอันนี้นะครับผม มันจะมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รับระดับ เอส เอส ด้วยนะครับ ซึ่งผมบอกได้เลยว่าตัวไก่ผมเปิดได้แล้วนะครับผม ได้ตัวมันโก้ระดับ สอง ไอ สอง เอส เลย แม่งแบบอย่างเจ๋งนะครับผม ตัวหลักก็ไม่เคยจะได้อะไรหรอก ตัวไก่ๆนี่แบบดวงอย่างดีเลย อ่ะ ก็ถ้าอย่างนั้นผมจะรับทั้งหมดเลยนะครับ ปั๊บ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าได้ทั้งหมดเท่าไหร่ ได้เพชรอยู่ที่ สองพัน เพชรนะครับผม สองพัน เพชรบวกกับอีก ห้าร้อย เพชรที่ผมยังไม่เติม ก็เพชรนี้จะได้ประมาณ สองพันห้าร้อย เพชรสำหรับคนที่ยังไม่ได้เติมเลยนะครับผม ส่วนใครที่เติมโค้ดไหนไปแล้วก็ลองมาตรวจสอบดูนะครับ ถ้าเติมซ้ำมันจะเติมไม่ได้เนาะ โหได้ดอกกุหลาบมา ห้า ดอก ถังนี้ได้มา สาม นะครับ ที่สุ่มตัวละคร แล้วก็ได้ที่ อ่ะได้ที่เปิดเอาเงินแล้วก็อัพเอา ค่า อี เอ็กซ์ พี ตัวละครนะครับ ลูฟี่ได้สองตัว โซโลได้ตัวหนึ่ง โซโลเดี๋ยวเราจะได้เพิ่มอีกตัวหนึ่งวันที่สองนะครับ ถ้าไต่เถาวัลย์ถึงระดับที่ ห้าสิบ นะครับผม ได้ชอปเปอร์มาด้วย อันนี้เราได้ห้าดาวมาทั้งหมด สี่ ตัวเลยนะครับผมก็ถือว่าโหสุดๆ ได้สายกำปั้นมานี้สาม ก็โอเค ถังธรรมดานี้ได้สิบอยู่เนาะ ถังไอ้นี่ได้ไหมโหถังได้ถังนี้สิบสองอีกนะครับ ได้นี้สิบสองแล้ว ถ้าเรารับปุ๊บ แล้วก็มาเปิดใช้ เอาเราเปิดใช้ไปแล้ว เราจะได้ถังไอ้นี้เพิ่มมาด้วยนะครับผม ก็คือกิจกรรมตอนเริ่มแรกใหม่อะ ถ้าเรามีเปิดได้รับตัวละครที่เป็นระดับ ห้าดาวนะครับ ก็คือสายกำปั้นห้า สามตัว แล้วก็สายรูปปีกสามตัวนะครับผม สายรูป ต่างๆอย่างละสามตัวยกเว้นสายพิเศษอ่ะ มันจะมีอย่างละสองตัวนะครับผม ก็คือเนี่ยเราก็จะได้ไหเพิ่มอีก เมื่อกี้เราได้สายกำปั้นมาสามตัวนะครับ เราก็เลยได้ อ่าที่สุ่มมาอีกหกเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วที่สุ่มจะได้ฟรีๆมาสิบแปดถังเลยนะครับผม ก็โหเล่นใหม่ ก็ได้สุ่มอันนี้เล่นแล้ว เดี๋ยวจะได้ เอส เอส นะครับผม อ้าว ฟุกโชคดีได้นามิเฉยเราอาจจะสมัครใหม่มาเติมโค้ดแล้วก็ลองสุ่มไอ้นี้เล่นดูนะครับผมจนกว่าจะได้ตัวดีๆค่อยยกเลิกแบบค่อยเล่นจริงๆก็ได้เฮ้ยนี่ทำไมโชคดีจังวะได้สองตัวเลยเหรอโหได้นามิกับ ไอตัวแท้งสีเขียวก็ ของสำคัญนะครับเดี๋ยวมาดูที่ผมจะเปิดเนี่ย เอส เอส จะออกหรือเปล่านะครับวันนี้ ปั๊บอ๋อไอ้ได้กราฟก็ไม่เป็นไรถือว่าคุ้มอยู่นะครับผมเรามีถังเหล้าอันนี้สามอันนี่ว่ะผมจะเปิดโชว์เลยเอาตัวอะไรเอาอะไร เอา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 มันเอาโมเลียดีกว่าเผื่อได้โมเลียเพราะว่าวันที่เจ็ดเราจะได้โมเลียฟรีอยู่ ปั๊บเหมือนแบบเหมือนเลือกเลยอะสามถังว่าจะได้อะไรแม่งแบบสุ่มไปแปดสิบผมยังไม่ได้เลยอันนี้สามถังมาเลือกเออไม่ได้จริงๆด้วย ลองรีเล่นสักตัวไหมลองรี อันนี้ลองเล่นที่เผื่อได้เวอร์โก้ ไม่ได้วะ ก็โอเคนะครับสำหรับโค้ดสรุปจะได้ประมาณ สองพัน เพชรเลยซึ่งจะทำให้เราเล่นได้ง่ายมากเลยเราแค่ เล่นหาเพชรอีกไม่กี่เพชรก็จะได้ ห้าพัน เพชรมาเปิด สี่สิบ ส่วนคลิปวิธีการหาเพชรเดี๋ยวผมจะทำให้ในเร็วๆนี้นะครับเพราะว่ามันต้องใช้ระยะเวลาสองวันวันแรกสรุปเก็บเวลวันที่สองจะเป็นการลงดันอันนี้ให้ดูนะครับผมตอนนี้ผมทำไว้เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวผมจะสรุปให้ดูส่วนอีกโค้ดสุดท้ายนะครับมันจะเป็นโค้ดอะไรเดี๋ยวเราไปเติมกันนะครับเดี๋ยวผมขอเข้าตัวอีกตัวหนึ่งของผมที่ผมเล่นเซิร์ฟแปดที่เซิร์ฟแปดนะครับที่มันเพิ่งจะมาโอเคครับผมส่วนโค้ดอีกโค้ดสุดท้ายอ่ะผมจะไม่รวมเอาไว้อยู่กับไอ้นั่นเนาะเพราะว่าโค้ดนี้เราจะต้องทำเองนะครับอย่างที่ผมแจ้งวิธีทำทำยังไงนะครับอยู่ที่ใต้คลิปมีเลย เข้าไปในกลุ่มของผู้เล่นคนไทยผมแปะรายละเอียดไว้ให้เรียบร้อยนะครับผมแค่ไปเข้าร่วมกลุ่มหลักแล้วก็ไปคอมเมนต์ที่ใต้ไอโพสต์นั้นแล้วก็ส่งให้ทางเกมมันก็จะได้มาเนาะผมจะเติมให้ทุกคนดูเลยนะครับว่ามันได้เป็นอะไรยังไง ไม่อยากเอาไปเติมรหัสไก่นะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะหายากหน่อย อ่ะก็จะได้เพิ่มมาอีกห้าร้อยเพชรแล้วก็อีกอันนี้อีกห้าร้อยแต้มนะครับผมบวกกับอันนี้เล็กๆน้อยๆเนาะก็ถือว่ารวมแล้วได้ประมาณ สองพันห้าร้อย เพชรเลยนะครับสำหรับผู้เล่นที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผม ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับช่วยกันกดแชร์ไปลงกลุ่มต่างๆที่เป็นเกี่ยวกับเกมเกมนี้ละกันเนาะผู้เล่นที่ยังไม่รู้หรือใครที่ยังไม่รู้นะครับผมจะได้มาเติมโค้ดหรือว่าอะไรต่างๆส่วนรหัสนี้ผมเพิ่งจะเล่นวันแรกนะครับผมก็เติมไปเรียบร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับผมทดลองเล่นสายฟรีอยู่เซิร์ฟสามไปแล้วอันนั้นก็ยังเล่นอยู่นะครับอันนี้มาลองเล่นเติมแบบยี่สิบเก้าบาทบ้างวันแรกนะครับก็ได้จัดว่าโหดมากนะครับผมยี่สิบเก้าบาทนี้คุ้มค่ามากเลยใครที่แบบ อยากเล่นแบบง่ายๆหน่อยก็เติมนะครับผมจะโหดกว่าสายฟรีเยอะเลยนะแต่สายฟรีก็มีโอกาสได้รับเหมือนกันถามว่าเล่นโหดเหมือนกับสายเติมได้ไหมเล่นได้นะครับแต่จะใช้เวลาช้าหน่อยแต่ถ้าสายฟรีดวงดีสุ่มได้ตัวดีๆก็ เหมือนเดิมครับผมโหดกว่าสายเติมก็เป็นไปได้เกมนี้มันอยู่ที่ดวงนะครับผมสุ่มไหเนี่ยไหสองไหดีไม่ดีได้ระดับ เอส เอส นะครับผมสุ่มให้ตายเป็นร้อยไหก็ไม่ได้เหมือนผมแปดสิบไหผมไม่ได้ เอส เอส สักตัวเลยคนจะดวงดีรหัสไก่ผมกดทีเดียวก็ได้แล้วเหมือนเปิดการ์ดไอตัวสีเหลืองๆที่เราเติมโค้ดอะโค้ดอะสีสีส้มนี่หว่าที่โอกาสได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมได้มันโก้เฉยเลยอยู่ตัวไก่ก็มันแล้วแต่ดวงจริงๆนะครับเกมนี้ ก็คือถ้าเปิดได้ตัวดีๆหน่อยเราอัดเป็น หกดาวเจ็ดดาวแปดดาวไปนี้ก็ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับผมตัวที่อยากจะแนะนำตอนเล่นใหม่ก็โซโลพลาดไม่ได้เลยเพราะว่ามันแจกสองตัวนะครับผมเราไม่ต้องไปดิ้นรนเปิดบาร์หาสายฟรีก็อัพขึ้นหกดาวได้ก็เป็นตัวที่ดีนะครับผมคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับฝากไว้ด้วยเนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งการแจ้งเตือนนั้นก็อย่าลืมที่จะกดไปด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือข้อมูลการอัปเดตของเทคนิคข่าวสารของเกมนี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปจะลงคลิปการหาเพชรให้ละกันเพราะว่าคลิปนี้พรุ่งนี้วันที่สองระบบ ไอ้นี่ผมมันจะเปิดนะครับเลเวลสี่สิบอ่าเนี่ย เราต้องไต่เกาะตรงนี้ผ่านสิบห้าเกาะได้นะครับเราจะได้เพชรมีประมาณ สองพัน เพชรซึ่งจะเป็นการหาเพชรที่ง่ายมากเลยเนาะยังไงเดี๋ยวเอาไปรวมไว้คลิปต่อไปละกันคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าก็อย่าลืมที่จะเข้ามารับชมกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ